สวัสดีครับพบกับคืบหน้าข่าวกับผมโยคณากรคงประทีปนะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องราวนะครับที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันนี้มีสองเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเริ่มต้นที่วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับใครที่จะใช้จ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านจะต้องสแกนใบหน้าด้วยนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้มีการแจ้งเตือนไปแล้วนะครับแต่หลายคนวันนี้ก็บอกว่าเอ้ยเงินเนี่ยใช้ไปหมดแล้วนะครับวันนี้ยังไม่ได้ลองใช้จ่ายดูนะครับว่าจะสแกนใบหน้าอย่างไรนะครับอ่ะมาทำความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยนะครับพอท่านได้รับเงินเนี่ยนะครับท่านไปซื้อของนะครับท่านก็จะต้องสแกนใบหน้าด้วยยื่นบัตรประจำตัวประชาชนด้วยแล้วก็ต้องกดรหัสพินหดกักด้วยนะครับ นางสาวทิวาพรผาสุกรองอธิบดีกรมบัญชีกลางนะครับในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าใครที่จะใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับท่านจะต้องสแกนใบหน้านะครับบอกรหัสพินหกหลักแล้วก็ยื่นบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะครับมันจะแยกออกเป็นสองอย่างแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาเราไปซื้อของโดยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับก็จะซื้อของใช้จ่ายผ่านเครื่อง อี ดี ซี แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับใครที่ใช้จ่ายผ่านเครื่อง อี ดี ซี นะฮะไม่ต้องสแกนใบหน้าแต่ถ้าใครที่ใช้จ่ายนะครับผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินนะจะต้องสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนนะครับว่าใครนำบัตรนั้นไปใช้จ่ายนะครับเพื่อความปลอดภัยและความโปร่งใสนะฮะเพราะว่าหลายๆท่านนั้นถูกสวมสิทธิ์นะครับในการนำบัตรไปใช้โดยที่เจ้าของบัตรไม่ได้ใช้จ่ายด้วยตัวเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูรายละเอียดนะครับเพราะว่าหลายๆคนน่าจะทราบข้อมูลดีอยู่แล้วนะครับเวลาเราไปเจอที่ร้านค้าร้านไหนใช้เครื่อง อี ดี ซี ก็เพียงแค่เสียบบัตรไม่ต้องสแกนใบหน้าแต่ถ้าไปซื้อกับร้านค้าที่เป็นแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับก็ต้องสแกนใบหน้าด้วยถ้าหากใครนะครับที่รหัสพินหกหลักนะครับจำไม่ได้นะฮะให้ไปที่ธนาคารกรุงไทยอันนี้ง่ายที่สุดนะครับวันนี้ก็เริ่มเป็นวันแรกนะฮะสำหรับการ สแกนใบหน้านะครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เอ่อเรื่องนี้สำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ ใครที่เป็นผู้สูงอายุแล้วถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาจะให้เงินท่านเพิ่มเก้าร้อยบาทต่อคนนะฮะแต่เขาจะแบ่งจ่ายออกเป็นสามงวด นะฮะงวดละสามร้อย สามร้อย สามร้อยแต่ว่าผู้สูงอายุไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะได้รับเงินเก้าร้อยบาทก็ลดหลั่นกันลงมานะครับจากเก้าร้อยมาเป็นแปดร้อย เจ็ดร้อย หกร้อยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับทีนี้ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็รอรับเงินได้เลยนะครับเพราะว่างวดแรกเนี่ยเขาจะจ่ายตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สิบสามมีนาคมอันนี้คือการจ่ายงวดแรกสามร้อยบาทนะครับ ตามมติของคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุนะครับหลังจากที่มีการอนุมัติให้จ่ายเงินเพิ่มเติมให้เดือนละหนึ่งร้อยบาทเป็นระยะเวลาเก้าเดือนเฉพาะผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการเท่านั้นนะครับคนอื่นไม่ได้นะต้องมีบัตรสวัสดิการนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจ่ายเป็นรายไตรมาสนะครับก็คือสามเดือนจ่ายให้ครั้งหนึ่งนะฮะ โดยจะมี การโอนเงินผ่านสองช่องทางก็คือบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์ได้มีการแจ้งเอาไว้นะครับสองก็คือบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับส่วนใครที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้ นะท่านก็ต้องไปเอาหนังสือ เอ่อแบบฟอร์มนะครับในเว็บไซต์เพื่อที่จะให้ความยินยอมในการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ไปเปิดบัญชีไม่ได้จริงๆนะครับเป็นผู้สูงอายุเป็นผู้ป่วยติดเตียงเป็นคนพิการนะครับฉะนั้นถ้าท่านประสงค์อยากจะให้คนอื่นรับเงินแทนนะครับท่านก็สามารถที่จะ ไปดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตารางกันหน่อยนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยนะฮะจะได้เงินไม่เท่ากันนะครับคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปอย่างถ้าใครที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับท่านจะได้รับเต็มๆเลยคือเก้าร้อยบาทแต่ถ้าใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยเจ็ดท่านจะได้รับแปดร้อยบาทนะครับใครที่เกิดหลังจากนั้นเห็นไหมครับ มันจะมีตารางบอกอยู่นะครับว่าท่านจะได้รับเท่าไหร่นะฮะใครที่เกิดสามตารางแรกเห็นไหมนะสามบรรทัดแรกที่อยู่ในตารางเนี่ยท่านจะได้รับทั้งหมดสามครั้งครั้งแรกได้หนึ่งร้อยนะฮะครั้งที่สองได้สามร้อยครั้งที่สามได้สามร้อยส่วนใครที่เกิดระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยเจ็ด ท่านจะได้ครั้งเดียวแล้วก็ได้ร้อยเดียว ก็คือครั้งที่สาม นะฮะก็ไปนู่นเลยครับดูเดือนเอานะนะครับเขาก็จะมีการโอนให้อย่างงวดแรกเนี่ยก็คือเดือนมีนางวดถัดไปก็คือเดือนมิถุนายนนะครับส่วนใครที่ได้ตารางท้ายสุดเลยเนี่ยท่านก็รอรับในเดือนกันยายนนะครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้สูงอายุ นะฮะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะฮะท่านเห็นตารางด้านล่างไหมฮะท่านจะต้องไปยืนยันตัวตนด้วย นะครับส่วนใครที่ยืนยันตัวตนอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาก็รอรับเงินได้เลยนะครับนะอ่ะใครที่ไม่ได้เงินในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนี้นะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเช็คให้นะครับว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงยังไม่ได้รับเงินนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุด้วยนะครับ มาดูเรื่องราคาทองคำกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ราคาทองคำนะฮะช่วงนี้ราคาทองขึ้นเยอะใครที่ลงทุนทองคำเอาไว้นะครับ ก็อยากจะขายแล้วเพราะว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมันจะขึ้นต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องนะครับทีนี้เนี่ยทางศูนย์วิจัยทองคำนะครับเขาก็ไปสำรวจมาสำรวจทั้งผู้เชี่ยวชาญนะฮะนักวิเคราะห์แล้วก็คนที่ลงทุนทองคำว่าคิดเห็นอย่างไรในช่วงวันที่สิบเอ็ดในช่วงสัปดาห์นี้ ราคาทองคำมันจะขึ้นอีกไหม หรือว่าราคาทองคำจะลงนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่าราคาทองคำนั้นจะขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับศูนย์วิจัยทองคำได้ไปสำรวจผลสำรวจเนี่ยก็ออกมานะครับมุมมองแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป ทางฝั่งผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำนะครับได้มีการตอบคำถามมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่า คาดว่าราคาทองคำในสัปดาห์หน้านะฮะจะมีการปรับเพิ่มขึ้นสัปดาห์หน้าหมายถึงสัปดาห์นี้นะในสัปดาห์นี้เนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้น อีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าคาดว่าราคาทองคำจะลดลงแล้วก็อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าราคาทองคำจะใกล้เคียงกับในสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับนักลงทุนทองคำนะครับก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำในประเทศสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการปรับราคาเพิ่มมากขึ้น เห็นไหมฮะถ้าเราเอาในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกขึ้นแล้วก็ในมุมมองของนักลงทุน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอกขึ้น ก็ทิศทางก็น่าจะปรับขึ้นนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าภายในปีนี้หรือเร็วๆนี้ราคาทองคำนั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึงบาทละ สี่หมื่น บาทอย่างที่มีการวิเคราะห์เอาไว้หรือไม่นะครับแต่ทิศทางก็ มีมันมีมันมีปัจจัยอยู่ครับทุกคนครับว่า ปัจจัยอะไรที่จะทำให้ราคาทองคำนั้นปรับเพิ่มขึ้นหนึ่งก็คือนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขอัตราการว่างงานนะฮะที่เพิ่มขึ้นของสหรัฐเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับได้มีการตอกย้ำคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง เร็วขึ้น นะครับนอกจากนี้เนี่ยการซื้อทองของธนาคารกลางต่างๆในหลายประเทศได้มีการหนุนราคาทองคำขึ้นในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับ ปัจจัยที่สอง ก็คือการรายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการคาดการณ์เงินเฟ้อในมุมมองของผู้บริโภคดัชนีราคาผู้บริโภคดัชนีราคาผู้ผลิตนะตัวเลขยอดค้าปลีกแล้วก็ข้อมูลการผลิตภาคอุตสาหกรรมของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็เป็นมาตรวัด เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อนะครับที่สำคัญเพื่อที่จะประเมินแนวโน้มในอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับรวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ด้วย อ่ะใครที่ลงทุนทองคำเอาไว้หลายๆคนเนี่ยซื้อไว้ก่อนหน้านี้นะครับราคาไม่สูงมากตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะราคาปรับเพิ่มขึ้นนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่านะครับใครที่มีทองคำอยู่นะครับก็ถือว่า ทองเนี่ยการลงทุนทองเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็มีการพูดถึงว่าเอ๊ะลงทุนหุ้นเนี่ยมันอาจจะติดดอยนะครับหรือมันสวิงบ่อยนะฮะแต่ราคาทองคำเนี่ยเมื่อซื้อเก็บไว้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้าไปดูยักษ์ใหญ่ อย่างอิตาเลียนกันหน่อยนะฮะอิตาเลียนไทยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวว่าไม่จ่ายเงินให้กับแรงงานแล้วก็ผู้รับเหมารายย่อยนะครับก็ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าขาดสภาพคล่องนี่เป็นรายใหญ่นะครับลงทุนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามความคืบหน้าก็คือเด็กป .หก นะที่ถูกเพื่อนร่วมชั้นเรียนอันนี้ประถมนะฮะ มาลุมตบเพราะว่าอะไรครับไปแอบถ่ายใต้ ไปแอบถ่ายเขาในห้องน้ำแล้วเขาเอาเท้าเนี่ยไปเตะโทรศัพท์ไม่พอใจมาตบเขาครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าครับ ติดตามอิตาเลียนไทยกันหน่อยนะครับหลังจากที่มีรายได้ต่อปีประมาณ ห้าถึงหก หมื่นล้านบาทนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะมีหนี้ถึงแสนกว่าล้านบาทแล้วก็ยอมรับนะครับว่าขาดสภาพคล่องในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็กลายเป็นข่าว Talk of the Town เลยนะครับสถานวงการรับเหมาก่อสร้างไม่น้อยนะครับหลังจากที่มีข่าวออกมานะครับว่าทางอิตาเลียนไทยนั้นไม่มีเงินจ่ายนะครับให้กับผู้รับเหมารายย่อยแล้วก็ลูกจ้างนะครับ ทางบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ออกมายอมรับครับว่า มีปัญหาขาดสภาพคล่อง ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะฮะแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่มี การขาดสภาพคล่องเนี่ยนะฮะ เงินตึงมือไม่มีเงินจ่ายให้กับผู้รับเหมารายย่อยที่เป็น subcontract ท่ามกลางงานประมูลโครงการใหญ่ๆก็แทบจะไม่มีแล้วนะครับอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแล้วก็หนี้หุ้นกู้ที่ครบกำหนดชำระในปีนี้แล้วก็ปีหน้ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท จนต้องมีการขอให้เจ้าหนี้หุ้นกู้เนี่ยโหวตเลื่อนการชำระออกไปสองปีครับ ล่าสุดเนี่ยนะฮะรายงานข่าวจากอิตาเลียนไทยเนี่ยนะครับก็บอกว่า ยอมรับครับว่าบริษัทนั้นประสบปัญหาขาดสภาพคล่องมาสักระยะหนึ่งแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผลมาจากโครงการที่ไปลงทุนในต่างประเทศ อย่างเช่นโครงการทวายนะครับที่ลงทุนไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับแต่โครงการยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้นะครับด้วยปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์เศรษฐกิจภายในของเมียนมาเนี่ยนะครับที่ยังมีความไม่แน่นอนแล้วก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นโครงการเหมืองแร่โปเตสจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขณะนี้เนี่ยนะฮะบริษัทอยู่ระหว่างการเจรจากับผู้ร่วมทุนที่จะเข้ามาลงทุนในบางส่วนนะครับ โดยทางบริษัทเนี่ยขาดสภาพคล่องมาแล้วหนักๆเลยนะ ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาทำให้บางไซต์ก่อสร้างจ่ายเงินช้าจากเดิมเนี่ยที่จะต้องจ่ายเงินทุกวันที่ห้าแล้วก็วันที่ยี่สิบของเดือนนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาได้มีการเปลี่ยนการจ่ายเงินให้พนักงาน โดยทางแบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้ปล่อยกู้เนี่ยมีอยู่สี่แบงค์ใหญ่ นะครับ ก็จะมาควบคุมการเงินเองนะโดยจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานแล้วก็ซัพพลายเออร์โดยตรงเมื่อมีเงินจากค่าก่อสร้างเข้ามา ซึ่งทางแบงค์เนี่ยก็ต้องมีการ ต้องการ cash flow ด้วยนะครับเพราะว่าหนี้ตอนนี้เนี่ยมีร่วมกว่า หนึ่งแสนล้านบาท ซึ่งตอนนี้ก็มีการเจรจากับเจ้าหนี้ด้วยนะครับทั้งนี้ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับได้ทำหนังสือชี้แจงต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผู้ถือหุ้นและก็นักลงทุนนะครับว่าบริษัทมีความจำเป็นต้องนำส่งงบการเงินรวมแล้วก็งบการเงินเฉพาะกิจสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย นะฮะจะต้องมีการยื่นล่าช้ากว่าที่กฎหมายแล้วก็กฎเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้นะครับ เนื่องจากปัจจุบันข้อมูลบางส่วนอยู่ระหว่างการดำเนินงานของบริษัทแล้วก็ผู้สอบบัญชีต้องใช้ระยะเวลาอีกช่วงหนึ่งในการตรวจสอบนะครับเพื่อให้งบการเงินนั้นมีความถูกต้องนะครับ สำหรับอิตาเลียนไทยนะครับก็นับว่าเป็นผู้รับเหมารายใหญ่เมื่อพูดถึงเนี่ยก็ต้องมีแสนล้านขึ้นไปนะครับทั้งถนนทางด่วนสะพานรถไฟฟ้ารถไฟทางคู่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเวลาเราขับไปตามถนนเราเห็นก่อสร้างเนี่ยเรามองไปเนี่ยที่ป้ายเนี่ยนะ เราก็จะเห็นว่าอิตาเลียนไทย นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโครงโครงการใหญ่ๆครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะฮะ อ่ะทีนี้เราก็ต้องดูกันนะครับว่าเรื่องนี้นะฮะจะจบอย่างไร นะครับเพราะว่าทางยกระดับถนนพระรามสองนี่ก็เป็นของเขาด้วย นะฮะเป็นของเขาด้วยนะครับ อ่ะก็ขอให้ผ่านไปได้นะครับเพราะว่ายังมีแรงงานนะฮะที่เป็นทั้ง subcontract ของเขามีแรงงานต่างๆนะฮะที่ยังต้องใช้เงินนะฮะแล้วก็รอเงินจากทางอิตาเลียนไทยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่อยากให้แรงงานนั้นตกงาน นะฮะอ่ะไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้เรื่องนี้สำคัญเด็กสมัยนี้นะเรานำเสนอเรื่องเด็กกันอยู่บ่อยๆนะครับว่าใช้ความรุนแรงกันเยอะ แล้วก็ยิ่งน้อยน้อยอายุน้อยลงทุกวันทุกวัน ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปนะฮะก็จะเป็นทั้งระดับมหาลัยระดับมัธยมใช่ไหมครับแต่วันนี้เรามาดูเด็กประถมครับ เด็กประถมเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับ นะฮะไม่พอใจนะไปแอบทั้งๆที่ตัวเองเนี่ย ไปแอบถ่ายเพื่อนตอนที่เข้าห้องน้ำแล้วเพื่อนใช้เท้าเนี่ยเตะโทรศัพท์ไม่พอใจครับพาพวกไปลุมตบกันนะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยโอ้โหในโลกออนไลน์ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มาคอมเมนต์กันเยอะจากกรณีเหตุนักเรียนหญิงป หก ของโรงเรียนดังแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครศรีธรรมราช รุมทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนหญิงป หก ด้วยกัน นะครับแต่ว่าเป็นเพื่อนต่างห้อง นะครับเป็นเพื่อนต่างห้องก็คือรุมแบบนี้ที่ทุกคนเห็นอันนี้ต้องเบลอไว้นะฮะ มันมีจะมีช็อตหนึ่งเนี่ย ที่จับหัวไปโขกโต๊ะโอ้โหผมลุ้นมากเลยว่าจะหยุดหรือไม่หยุด แล้วเพื่อนเนี่ยบอก เพื่อนมีส่งเสียงนะเอาโคกโคกโคกคือแทนที่จะห้ามกันแต่มีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยห้าม นะครับเพราะว่าอะไรครับมีคุณครูเดินมาด้วยในระหว่างที่คุณครูเดินมาเนี่ย เด็กพวกนี้ก็หยุดพอครูไปแล้วเนี่ย ก็ทำต่อ นะครับซึ่งมันเป็นพฤติกรรมที่ ผู้ใหญ่รับไม่ได้ นะฮะใครก็รับไม่ได้ครับเพราะว่าแต่โชคดีนะฮะที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้มันทำให้เลย มีหลักฐาน นะครับไม่งั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ปล่อยผ่านจริงๆแล้วน้องคนนี้นะฮะไปนอนอยู่โรงพยาบาลประมาณสองวัน นะ ไม่มีคู่กรณีโทรมาขอโทษไม่มีผ่านไปสองวันถึงจะมีการติดต่อมา จากโรงเรียนทั้งผอ.แล้วก็ผู้ปกครองฝ่ายตรงข้ามซึ่งมันผ่านมาแล้ว นะมาขอบอกว่าอยากให้ ยุติเรื่องนี้อยากให้เรื่องนี้จบไปได้ไหมแต่ซึ่งเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ย ผู้ปกครองของน้องที่โดนทำร้ายเนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมแล้วจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นะครับเพราะว่าผ่านมาแล้วเนี่ย ทำไมถึงไม่ยอมมาขอโทษนะครับทีนี้น้องป หก คนที่โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย นะฮะเพื่อนของตนเนี่ยได้ไปแอบถ่ายรูปในขณะที่ตนเองนั้นกำลังเข้าห้องน้ำ โดยสอดโทรศัพท์ไปทางรอยแยกของประตูด้านล่างที่ห่างจากพื้นเกือบหนึ่งคืบ แต่เด็กที่ถูกทำร้ายนั้นหันมาเห็นซะก่อน จึงใช้เท้าอ่าจึงใช้เท้าเนี่ยนะฮะ ไปแหย่ที่โทรศัพท์มือถือ ทำให้เด็กกลุ่มที่ก่อเหตุนั้นไม่พอใจครับกล่าวหาว่าเด็กที่ถูกทำร้ายเนี่ยใช้เท้า นะถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย นะครับเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้คือใครรู้ไหมฮะทุกคนครับ เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นหัวโจกเลยนะฮะ เขาบอกว่าเป็นหัวโจกที่ใครก็ไม่กล้าเป็นแก๊งมาเฟียฟันน้ำนมในโรงเรียนครับ ซึ่งมีนักเรียนสาวป หก คนที่ลงมือทำร้ายเนี่ยเป็นหัวโจก นะโดยมีพฤติกรรมข่มขู่ทำร้ายร่างกายแล้วก็เอาทรัพย์สินจนไม่มีใครกล้าขัดขืนหรือไปตอแยกับเด็กกลุ่มนี้ครับ นะแต่มีเด็กคนนี้แหละฮะ ที่กล้าไปทำนะครับแล้วท้ายที่สุดที่ทุกคนเห็นก็คือ พาเพื่อนครับ ไปลุมตบเขา นะ แต่ดีนะน้องคนนี้เนี่ยที่โดนทำร้ายเนี่ย เขาก็ไม่ได้ต่อสู้อะไร นะครับเขาก็เฉยก็โดนผมก็เห็นเขานั่งโดนแล้วจริงๆคลิปมันยาวกว่านี้ด้วยนะฮะ เขาบอกว่าหลังจาก คุณครูไปแล้วเนี่ยก็มาทำร้ายร่างกายต่อนะครับจนน้องต้องไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ล่าสุดครับทุกคนครับ ล่าสุดทางผอ.เนี่ยนะฮะก็ออกมาบอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่ต้องมีการแก้ระบบ นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยใครเห็นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจโรงเรียนควรเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแต่จริงๆเรื่องแบบนี้นะฮะมันเกิดมาตั้งนานแล้วครับถ้าทุกคนย้อนไปในสมัยที่เราเรียนนะครับมันก็จะมีแก๊งหัวโจกของโรงเรียนนี่แหละครับที่คอยที่จะสร้างปัญหานะครับล่าสุดวันนี้ครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา นักเรียนทั้งหมดได้มาโรงเรียนตามปกติเนื่องจากว่าเป็นวันการปิดภาคเรียน นะการสอบเพื่อจะปิดภาคเรียนนะครับทางผอ.โรงเรียนเนี่ยก็บอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาครับได้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาประกอบไปด้วย สำนัก เขตพื้นที่การศึกษาอัยการคณะกรรมการขั้นพื้นฐานพม.แล้วก็ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งคุณครูเพื่อหาข้อสรุปพร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นรวมทั้งป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะครับ ทางผอ.เนี่ยก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทุกคนตกใจ วันนี้ไม่เฉพาะตัวเด็กแม้กระทั่งคุณครูและก็โรงเรียนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังเกิดเหตุนะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบทันที พร้อมกับรายงานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นะฮะ เบื้องต้นเนี่ยนะครับในส่วนของผู้ปกครอง ของนักเรียนทั้งสองฝ่ายได้มาพบแล้วก็พูดคุยเจรจาตกลงขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทั้งผู้ปกครอง ได้นักเรียน ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยนะก็ได้ทำความเข้าใจกันแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือว่าวันนี้คุณครูที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ชื่อเสียงของทางโรงเรียนได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก แต่ทางเราเองก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากมติในที่ประชุมเราก็จะปฏิบัติตามนั้นนะครับหากถามว่าสภาพจิตใจของเด็กในเวลานี้เท่าที่พูดคุยกับเด็กเนี่ยนะฮะ เล่นพูดคุยปกติก็เหมือนกับเวลาที่เด็กทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวก็ดีกันนะเด็กก็คือเด็กทางโรงเรียนให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับโอ้แต่เรื่องนี้แต่สิ่งที่การกระทำที่เด็กทำมันไม่ใช่เด็กก็คือเด็กไม่ใช่ทำกันรุนแรงขนาดนี้แล้วกลับมาดีกัน มันไม่ใช่นะฮะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยนะฮะ ยังอยู่ในระดับประถมศึกษา ถ้าขึ้นไประดับมัธยมอะไรพวกนี้ในอนาคตจะว่ายังไงนะครับจริงๆเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่ายังเป็นเยาวชน เยาวชนก็ต้องได้รับบทเรียนนะครับ นะโอกาสเนี่ยให้กับเยาวชนได้แต่เยาวชนต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่ทำมันเป็นอย่างไรไม่งั้นเนี่ยพอ คิดว่าทำได้แค่ขอโทษ แล้วจบเนี่ยในอนาคตเขาก็จะทำอีกนะฮะ ที่เหลือเนี่ยก็ต้องเป็นเรื่องของทางโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจนรวมไปถึงกระทรวงศึกษาธิการคงต้องหามาตรการที่แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ต้องไม่มามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาการศึกษาแต่ต้องหันมาดูแลในเรื่องของพฤติกรรมของเด็กนักเรียน นะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องดูลูกหลานของเรานะครับจริงๆทุกคนทำดีหมดดูแลดีหมดนะพยายามเลี้ยงลูกให้ดีคุณครูก็ตั้งใจอยากให้เด็กเป็นคนดี แต่แล้วแต่บุคคลอีกครับว่า แต่ละคนนั้นเนี่ย เขาไปโรงเรียนแล้วเขาไปเจอสังคมภายนอกแล้วเขาไปพฤติกรรมอย่างไรนะครับเพราะว่าลูกของทุกคนก็ต้องเป็นคนดีอยู่แล้วนะฮะนี่คือทั้งหมดของคืบหน้าข่าวในวันนี้นะครับรายการต่อไปเล็กซี่ขยี้บันเทิงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมและทีมงานต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ